สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะพาเพื่อนๆมา ย้าย ต้นใบบัวบกนะคะ อันนี้คืออะไร คือดอกเขาใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ใช่ดอกเขาไหมเอ่ย ไม่ชัดซะด้วย เดี๋ยวเราจะมาย้าย ต้นใบบัวบกนะคะ มีหลายๆท่านนะคะ ยังเข้าใจผิดว่าบัวบกกับแว่นแก้วยังเรียกสับสนนะคะ ใบบัวบกกับแว่นแก้วไม่เหมือนกันนะคะ ใบบัวบก จะเป็นใบครึ่งเสี้ยวนะคะ จะมีการหยักเข้าหาก้านแบบนี้นะคะ ส่วนแว่นแก้ว ส่วนแว่นแก้วจะเป็นแบบนี้นะคะ ใบเขาจะกลมเลยนะคะ นี่ค่ะ จะไม่มีหยักถึงมีหยักก็ไม่ถึงก้านนะคะ เมื่อก่อนบ้านไร่วังพยอมก็ยังสับสนเหมือนกันว่านี่คือใบบัวบก แต่ก็มีคุณยายท่านหนึ่งบอกว่าไม่ใช่นะคะ อุ้ยตาย เจออะไรอีกแล้ว นี่ค่ะ เจอซิโมยตัวขนขนมาอีกแล้วนะคะ มากินผักเป็ดญี่ปุ่นอีกแล้วนะคะ เลยวันนี้บ้านไร่วังพยอมก็เลยจะมาขยายพันธุ์ใบบัวบกนะคะ เดี๋ยวย้ายใส่กระถางให้เต็ม เมื่อเขาเต็มแล้วบ้านไร่วังพยอมจะมาบอกสรรพคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเขาไว้ใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะ อันนี้เราก็เอาดินใส่กระถางเป็นกระถางกระเบื้อง ขอโทษค่ะ เป็นกระถางดินเผานะคะ อันนี้รากของเขาจะยื่นเลื้อยออกมาแล้วนะคะ เขากำลังกำลังจะขยายพันธุ์เพราะว่าเริ่มมีดอกนะคะ เราก็จะฝังแบบนี้เลย เอารากของเขาฝังลงไปในดิน เพื่อเขาจะได้แตกกอใหม่ขึ้นมาได้นะคะไม้ประเภทนี้เป็นไม้ชอบน้ำนะคะ อยู่ในที่ชื้นแฉะได้ยิ่งดีนะคะ รากของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ปลูกง่ายๆนะคะ ตามสไตล์ของบ้านไร่วังพยอม อันนี้เราก็ รากของเขาเดิน แล้วก็มาจิ้มลงใส่ดินแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปไว้ในเรือนเพาะชำที่จะทำให้ เขาไม่โดนแดด โดยตรงนะคะ เป็นไม้ที่ปลูกง่ายนะคะ แต่คนที่ มีประจำเดือน ไม่สมควรที่จะมาเด็ดนะคะ เป็นไม้ประเภทนี้ ทั้งใบบัวบกและก็สะระแหน่นะคะ อันนี้ เขาแทงหน่อออกมาข้างถุงเลยนะคะ เราต้องฉีกนะคะ เราจะขยายได้อีกมากมายเลยนะคะ ยิ่งถ้ามีน้ำ ชื้นๆแฉะๆด้วยเขาจะยิ่งขยายได้ไวมากขึ้นนะคะ อันนี้เราก็จะแบ่งออกได้เลยนะคะ แบ่งออกให้เต็มกระถางเลย เป็นการเพาะ การปลูกชำได้ง่ายๆนะคะ ขอให้มีน้ำ ชุ่มๆอยู่ตลอดนะคะ เขาก็จะเจริญเติบโตได้ไวมากๆเลย ใบบัวบกนี่มีสรรพคุณหลายอย่างนะคะ จะมี สมัยก่อนนะคะ จะมีคำ ที่จะพูดล้อเลียน ประเภท หนุ่มๆหรือว่าสาวๆนะคะว่าถ้าช้ำใจต้องให้กินใบบัวบกนะคะ อันนี้ต้อง ช้ำช้ำในนะคะ ไม่ใช่ช้ำใจนะคะ ก็คือเป็นการล้อเลียนล้อเล่นกันนะคะ แต่สรรพคุณของเขาดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ คราวหน้าบ้านไร่วังพยอมจะมาบอกนะคะ เพราะว่ามีคุณยายท่านหนึ่งเคย ทำ เพื่อปรับสมดุลในร่างกายของ คุณยายท่านนั้นนะคะ ก่อนที่จะไปตรวจที่โรงพยาบาลทุกครั้งคือตรวจประจำปีนะคะ ท่านจะกินใบบัวบกปั่นกับน้ำกับโหระพานะคะ แล้วเดี๋ยว วันหน้าครั้งหน้ารอให้เขาเจริญเติบโตได้ดีก่อนนะคะ บ้านไร่วังพยอมจะมาบอกสรรพคุณในตรงนี้นะคะ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ การขยายพันธุ์ใบบัวบก ได้สองกระถางนะคะ ใบบัวบกก็คือใบบัวบกนะคะ ไม่ใช่แว่นแก้วนะคะ มีหลายท่าน ที่เข้าใจผิดก็เหมือนกับบ้านไร่วังพยอมนะคะ เคยเข้าใจผิดเหมือนกันนะคะ อันนี้คือใบบัวบกนะคะ ส่วนใบกลมเป็นมันวาวนั้นก็คือแว่นแก้วนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ